สวัสดีครับ FC ช่องลุงนายนำโชคทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ <coughs> มาพบกับ FC อีกนะครับ แต่วันนี้นะครับก็อยากจะมาเสนอสูตรสำเร็จนะครับให้ FC นะครับ สูตรสำเร็จลุงนายนำโชคนะครับ ประจำปี 2568 นะครับ ก็จะให้ สัก 3 เดือนนะครับ ก็คือวันที่2นะครับ2มกรานะครับ แล้วก็ 17 มกรานะครับ 1 กุมภานะครับ 16 กุมภานะครับ แล้วก็ 1 มีนานะครับ แล้วก็ 16 มีนานะครับ ให้ไว้ ดูนะครับว่า สูตรสำเร็จ เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ แต่ของปีที่แล้วนะครับ ของปีที่แล้วนี่ก็ แทบจะไม่หลุดเลยนะครับ เข้าเกือบจะทุกงวดนะครับ ส่วนเลข วิ่งเลขตัวเดียวนะครับ ก็จะไปตามนี้เลยนะครับ เลขของงวด2 มกรานะครับ ก็เน้นเข้าไปที่ 6 ตัวเดียวนะครับ จับคู่นะครับ ก็ไปตามนี้นะครับ ส่วน ก็หาเลข ติดนะครับ เลขเด่นนะครับ มาตัดออกได้นะครับ แล้วก็ส่วนตัวรองนะครับ ก็จะเป็น เลข 3 กับเลข 9 นะครับ เราจะเน้นไปเลข อมตะนะครับ 369 นะครับ ซึ่งสูตรอมตะ 369 เข้าดีตลอดนะครับ ฉะนั้นเลข ประจำวันนะครับ ประจำวัน ของสูตร สำเร็จของเรานะครับ ประจำวันที่ พฤหัสนะครับ วันพฤหัสที่ 2 มกรานะครับ เลขเด่น ก็คือ 5 6 7 นะครับ แล้วก็ 012 นะครับ 5 6 7 0 1 2 นะครับ เป็นเลข เด่นประจำวันนะครับ ยังไงก็ แคปหน้าจอแล้วก็ เอาไปไว้เผื่อได้ใช้นะครับ ไปดูนะครับเผื่อจะมีเลขที่ชอบนะครับ ส่วนวันที่ 16 นะครับ เราก็จะมาจัดชุดวัดใจให้นะครับ วันที่ 2 นะครับ 2 มกรานะครับ มค 6 8 นะครับ เลขเด่นนะครับ เราให้ไปที่ 1 7 นะครับบนล่างนะครับ จับคู่นะครับก็จะไปให้เด่นไปที่ 1 5 นะครับ 1 6 นะครับ
ผมอยู่โรงเรียนนะ
แล้วก็จะเป็น
สมมติตอนนี้ผมอยู่ที่โรงเรียนเพื่อนผมชี้ไปทางเนี้ยของโรงเรียน
2 7
แต่เพื่อนผมชี้ไปทางนี้ของโรงเรียน
3 7
ไม่ได้สาย
4 7 นะครับ
เอา ใครนั่งอยู่ตรงนั้น
ไหน
นั่น
ไม่เห็น
ไปดูสิ
ก็ต่าง
อ๋อเหรอ
ลาบลาแบล
นั่นทั่วมาตากผ้า แล้วสาดมาปู